อ่าสวัสดีครับพี่น้องปองปายเบิร์ดสุกูสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อของกับซ่องบ่าวเก้งทั่วไปคือเก่าครับพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้มีเมนูเด้อครับพี่น้องอีกแล้วว่าซั่นกะเพรากบมื้อนี้
ผัดเผ็ดกบ
เออเออเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้องผู้บ่าวคนรูปหล่อคนหน้ามนต์คนรูปหล่อคือเก่าครับสกล
สกลคนโก้
คนโก้คือเก่าครับพี่น้อง โสดคือเก่าเพิ่นว่ามื้อนี้ แต่ว่าอันขั้นตอนสับหรือว่าขั้นตอนอันอันนั้นก็บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมันยากเฮ็ดเองก็เลยบ่มีคนถ่ายให้พี่น้อง เอาตรงๆไปเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ขั้นตอน กำลังไอ้ ใส่พริกแกงเนาะตอนนี้พี่ก๊อฟเนาะ
อืม
พริกแกงเนาะ เดี๋ยว พี่น้องคอยเบิ่งเดี๋ยวต่อไปก็สิตาม ด้วย ผักหญ้าคาเกียงเนาะครับพี่น้องรอเบิ่งแป๊บหนึ่ง
ควายกะเพราควาย
อ่าเอากะเพราลงไปก่อนนะกะเพราใหญ่ลงไปก่อนครับพี่น้อง หรือว่าใบยี่หร่าเนาะเป็นภาษาอีสานก็แบบกะเพราควายกะเพรางัวก็ว่ากันไปนะครับพี่น้อง อ่าอ่าตามด้วย เครื่องกระชาย พริกใหญ่ พริกไทยอ่อนเนาะพี่ก๊อฟ
อืม เออหอมห่วย
โอ้ยหอมจนเตะดังขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ขนาดยังหมดแล้วเลยพี่น้องเตะดังขึ้นมาหุ่นเลยว่ะ โอ้ย โอ้ยบ่งติพี่น้องแซ่บคือเก่า แต่ว่า ขี้โม้ไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะลองซิมมึงก็เดี๋ยวจังว่ากัน <laughs> เนี่ยเบิ่งพ่อครัวคนเก่าครับพี่น้อง บ่าวสกลคนโก้คือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งลีลาเบิ่งลีลา ดูนะ โอ้ยเฮ็ดหยังเป็นเบิดเด้คนนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวก๊อฟสกลคนโก้เพิ่นว่า โสดอีกต่างหาก
กับข้าวกระแสบคนกระแสบคือเก่า
กับคนก็แซ่บกับข้าวก็แซ่บเพิ่นว่าพี่น้อง ฝากเด้อครับพี่น้อง กับข้าวก็แซ่บคนก็แซ่บ อืม
บ่ค่อยเผ็ด
บ่ค่อยเผ็ดปานใดบ่ แบบอันกินบ่กินแบบบ่ค่อยเผ็ดบ่ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองชิมกันเนาะเดี๋ยวจั่งว่ากันสิเว้าได้แต่ว่าตอนนี้เพิ่นใส่ทานก่อนเลยเนาะพี่น้องว่า เบิ่งจากกินนี่เพิ่นว่าบ่ค่อยแซ่บพี่น้อง
บ่ค่อยเผ็ด
เออบ่ค่อยเออบ่ค่อยเผ็ด <laughs> โทษทีโทษที
โอ้ยใช่
ก็ใช่เติมไปอีกน้อยหนึ่งมันบ่ค่อยจวด
เหลือเหลือเก็บไว้
อืมบ่ค่อยจวดจ้ะอันนี้ก็เพิ่มเผ็ดไปอีกได้ได้เลยพี่น้อง
ใส่หมดเลยเสียดาย
อืม จะได้เป็นยาพร้อม อ่า ใส่เบิดเลยพี่น้องกระชาย ข่าชายเนาะพี่น้องคันสิเว้าแบบช้าๆนะข่าแล้วก็ชาย อื ม เริ่มแบบ เป็นตากินแล้ว
หอมหอมแล้วเด้
หอมแล้วหอมแล้วบัดนี้ เครื่องปรุงเพิ่นก็ใส่เรียบร้อย ตามด้วยน้ำมันหอยชูรสแป้งนัวน้ำตาลน้อยหนึ่งคือเก่าแหละพี่น้องสูตร ไอ้ผัดก็บ่มีหยังมากมาย แต่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดลงโตบ่ลงโตก็จังว่ากันแซมซิมแล้วบัดนี้น้องซิมแล้ว
แม่น
เป็นไงเอามาอีกคำโผล่ๆดูคำโผล่ๆดูพี่น้องเพิ่นบ่เห็นว่าซั่นคอมเมนต์มาแล้ว
คอมเมนต์มาแล้วเหรอ
เออคอมเมนต์มาแล้วนี่คำโผล่ๆว่ะ
มันฮ้อนมันฮ้อน
นอน เป็นไงเปี้ย
อืม
บ่มีหม่องติ
อืม
อื้อแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
โอ้ยพี่น้องเบิดเท่านั้นว่า
เอาให้ชิมมัน
ให้พ่อครัวชิมอะ เดี๋ยวพี่น้องบ่าวเก้งชิมเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิว่าอันตัวเนาะ อื้อหือ เปี้ยพี่น้องเฮ้ยหม่องติ อื้อหือ
มันบ่เผ็ดว่ะ
อื้อหือน้องนี่จบมาแล้วก็หน้าตาเป็นไงล่ะพี่น้อง ตาแซ่บคือเก่า แล้วก็เนี่ย บ่าวพงคนโก้จากสกลคนโก้ก็คือเก่าพี่น้องนี่ก็พุ่นน่ะน้ำมนต์คนโก้คือเก่า กำลัง ส่ง ไอ้อิหยังก็ฮ้องว่าไอ้แนวแก้ข้าวอยู่พี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บหลายว่ะน้ำลายไหลว่ะ